สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไอวาจะมาหาลูกหมานะคะ ไม่รู้จะเรียกเขาออกมาจากถ้ำได้ไหม อ้าว เอายางในใหญ่ไป ไปกั้นไว้ เดี๋ยวนะคะ รอสักครู่นะคะ เรียกยังไงอ่ะเขาชื่ออะไรล่ะ ไหนอยู่ไหน ออกมากินแล้ว ออกมากินขนมเกี๊ยวเร็ว เอาเกี๊ยวมาฝาก นี่ไหมอยู่ไหนอ่ะ ไหนอยู่ไหน อ่ะ นี่ไง มามา นี่อ้าวมาแล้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 วอ่ะกินได้ไหม อ่ะลองดูนะ นี่ไงนี่ไงลูกโอ้มองเห็นไหมอ่ะเอาวางยังไงเอาวางตัวนี้แหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่อ่ะลองลองลองดู เห็นไหมลูกเห็นไหมเอ๊ะเขาไม่เห็นหรือเปล่า เอ๊ะ นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไงนี่ดูดมกลิ่นดมกลิ่นกัน ดมกลิ่นกัน เอ๊ะ รู้สึกว่าเขาจะไม่เห็นไหมนี่ แต่ที่วางนะคะล่อล่อล่อให้เขาออกมาอยากอยากรู้ว่าตัวโตแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ โอ้รู้สึกว่าเขาจะ เขาจะไม่เห็นนะคะเพื่อนๆอุ๊ย โอ้โห ลอดเข้ามาเลยนะคะ โอ้ยถอยถอยถอยก่อนไหนมาดูที่ป่าหญ้าดีกว่า โอ้ย มามา เห็นไหม นี่ไงนี่ไงอ่ะอ่ะเคี้ยวเคี้ยวเห็นไหมเห็นไหม กินได้ไหมกินได้ไหม โอ้ไม่เห็นแสดงว่าเขายังไม่มองมองยังไม่เห็นเหรอ อันนี้ไงถ้าลูกกินไม่ได้ก็คือให้แม่กินเนาะ อ่ะอ่ะไม่เห็นเขาจะกินนมแม่เขาเขานึกว่าแม่เขา โอ้ โอ้ยนมยายกินไม่ได้นมยายมันหมดอายุเดี๋ยวท้องเสีย <laughs> นมยายหมดอายุกินไม่ได้ โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะโอ้ไม่ยอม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 เลยไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยต้องถอยละไปพาไปหาแม่เขาดีกว่า โอ้มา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  อืม รู้จะเอาแช่น้ำให้เขากินหรือเปล่า ว่าไง โอ้โอ้ดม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 แล้วดมละดมละ อ่าเห็นละเห็นละเห็นละสังเกตดูนะคะ เหมือนกับเขาจะมองไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเห็นเนาะ นะกินไม่ได้ แสดงว่าเขายังเขายังต้องให้นมอยู่นะคะ ต้องให้นมแม่ เขายังกินอาหารไม่ได้นะคะเพื่อนๆว่าไงแม่มาแล้ว กี้กี้กี้มากินเนาะไอ้มากินเกี๊ยวมา กี้มานี่กี้กี้อ่ะ อ่ะนี่ไงอ่ะมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเรียกลูกเข้ามาอ่ะอ่ะ โอ้โหแม่เขาดูดิ ท้องแรกด้วยนะคะ ก็เป็นหมาจรนะคะหมาจร ก็เป็นหมาจรแหละที่เขาชอบเดินตามไม่ไว ไปทำคลิปตอนเช้าทุกวันนะช่วงนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ อือหือ ตัวลายพร้อยเลย อ่ะ กินนมแม่ เอาไม่นั่งให้ลูกกินล่ะ โอ้โห โอ้โห อ่ะ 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 กินทางโน้นแล้วก็ลูกก็กินทางนี้แม่ เอาแม่ แม่กินอาหาร แม่กินอาหาร โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยทางโน้น เดี๋ยวมาหายาย อืม ไม่นอนให้ลูกกินดีโอ แต่ถ้านอนก็กินไม่ ไม่ทั่วถึงเนาะ เพราะว่าต้องอยู่สองข้าง ถือว่าเป็นธรรมชาติสัตว์โลกนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ อ่า ภาพอาจ ภาพอาจจะไม่นั่นเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงนะคะ แม่หวง กี้ ไม่เอา กี้ นี่ก็คงจะเป็น อ่า สอนลูกหรือเปล่า ไม่ให้ยื้อให้แย่งกันเนาะ เราไม่ได้คิดว่าเขาจะกัดลูกนะคะ เพียงแต่เวลาที่กินแล้ว ไปแย่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ สื่อภาษาหมานะคะ <laughs> สื่อภาษาสัตว์เลี้ยงนะคะเพื่อนๆ โน่น โดนแม่เขมวละ หมดแล้วกี้หมดละ มีแต่แก้วเฉยๆ มา หมดแล้วกี้ ลูกจะกินนมแล้วกี้ มา จะไปไหนอีกล่ะ ทีนี้ก็จะให้ลูกกินนมไหม โน่น รอแล้วนะ รอแล้ว รอแล้วนะคะ อ่ะ มา เรามาดูทางนี้ดีกว่า ไม่แดด แดดไม่ร้อนนะคะ ร้อนแดดร้อนเนาะ ออกไปไปไปกินนมแม่ไป ไปกินนมแม่ไป แม่เขายืนให้ลูกกินนมเพราะว่าลูกหลายตัวนะคะ ถ้านอนแล้วคงจะทับไป ไปกินโน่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 นไป ไปไปกินนมแม่ไป อีกสักประมาณนึงก็คงจะต้องฉีดวัคซีนเนาะ อ๋อ ไป ไปทางโน้น ไปทางโน้น อ้อนแม่นะ แม่มัวแต่ไปเที่ยว เออ เอา นั่งลงละ ไปไปแม่ เอ้า ตัวนึงยังออกมาไม่ได้ เออ ใช่ ตัวนึงยังออกมาไม่ได้นะ ไปดูก่อน ไปดูก่อนนะคะ ดูดู บ้านเขา ไหน ได้ยินเสียง อยู่ไหน ออกมาไม่ได้ เขาอยู่ข้างในนะ ไหนเดี๋ยวส่องดูดิ อยู่ไหน ติดอะไรไม่ออกมา ฮะ นี่ตัวเล็ก ตัวเล็ก ไป ไปทางโน้น ไปเรียกเพื่อนมาเร็ว โอ้ ไหนดูดูตาสิ ไหนลืมตาปะ ลืมตาแล้ว ลืมตาแล้วนะ ไหนตัวลายลาย อือหือ สีสวยด้วยเนาะ ลายสวยด้วย ไป ออกไปกินนมแม่ไป มาออกมา ออกมาเร็วเร็วเร็ว ออกมา โน่นเขากำลังลุมทึงกันอยู่โน่นน่ะ ไป ออกไปกินเร็วๆ อ่ะ อ่ะ เกาเกา ออกไปทางโน้นไป ไปทางโน้นเร็วเร็วเร็วเอาไป ไม่กิน เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เหรอ จะไปยังไง อ่ะ ไป ไปตามกลิ่น จะเข้าไปอยู่ที่ที่เดิม จะเข้าไปอยู่ที่เดิม ยังกินอาหารไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แม่หนีไปละ แม่ทิ้งไปละ กินก็ไม่อิ่ม แม่ขุด แม่ขุดอะไรอะ ขุด ขุดหาที่เย็นๆใช่ไหม ขุดหาที่เย็นๆ เพื่อที่ว่าจะนอนใช่ไหม นอนแล้วก็ให้ลูกกินนมใช่ไหม กี้
มีนมไหมยาย เอาบ่มีนมให้มันพอหน่อยเลย
นอนแล้วนอนแล้ว
ก็บ่ได้มาแต่โรงเรียนมาได้มาบ่ายมัน
นอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว ไปไปไปแล้วตัวหนึ่งไปแล้ว ไม่เห็นไหมอ้าวไปอีกแล้ว แหม
หาลูกไงฮานี่
ทิ้งลูกทิ้งเต้าไปเลย จะกินนมก็ไม่ได้ให้กินเลย นู่นอีกตัวหนึ่งแอบไปโน่น
เกือบกี่โต๊ะบอก
บอบมีขี้ตมได้อยู่หม่องนี่
บ่มองพูดมันนะมันมีบ่
ข้างในบ่มี นู่นตัวหนึ่งเพิ่งออกมาได้แล้วนะ
จุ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 
บ่กินได้เกี่ยวมันกินยายให้บ่กิน
บอกกิน
ก็เหมือนกับจะแนมบ่ค่อยเห็นนำ
อยากกินนม อ่ะพี่มาพี่
แม่เพิ่นบ่ให้กินนมเมื่อกี้นี่
เออแม่นบ่ใครกิน มาข่อยหานม
นั่นต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาแล้ว
หาลงมา
ตัวนั้นรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ
เออ
ออกมาบ่ทันหมู่
จุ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  ไปหานม แม่แม่มากินนมไปอ่ะกี่
คันแขวบ่
มันเขียวมัน
คันแขวคันแขว
กินหนามันยังมากับบักตั้งนี่โอ้
แม่บ่ยอมให้กินนมเลยนั่น น้ำก็บ่บ่เอาบ่อันนี้เลย
สองสามมือคอยเย้าจะลงมาดิ
มื้อใด
ต้องหูมา
เพิ่นแข็งแรงดีแล้วบ่
เออ
ห้า อีกสองหายไปไหน อีกสองอยู่ในในในนู้นอยู่ในถ้ำนะ
อยู่ในขาม
อีกสองอยู่ในถ้ำนะ ออกมาแม่ ออกมาก็ไม่ได้กินนมหรอก แม่มันไปแล้ว แหม กี้ วันหลังไปบ้านจะไม่ให้กินข้าวเลยกี้นี่ อ๋อ ก็พามาชมนะคะ มาพามาชมลูกหมา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม
ใครออกมาเนี่ย